นี่คือการทำบ้านตั้งแต่ต้น ให้ดูการทำบ้านตั้งแต่ต้นเลย ทุกคนช่วยๆกันนะ ผมจะอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ หลักการทำบ้านตั้งแต่ต้น เฮ้ย บิวตี้ทำบ้านเก่งขึ้นมาทันทีเลยว่ะ
ก็ทำอยู่แล้ววิที่แล้วผมก็ทำ
จะร้อยเองมาโบยเขาดิจะได้มีชื่อเนี่ยเอ็งอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยผมผมผมบอลเหล็กอยู่พี่
เอ็งนี่ไม่เก่งอีกแล้วดิ
<laughs> ผมผมบอลเหล็กพี่
พี่พี่พี่ทำฝั่งนู้นก่อนเวลาทำทำฝั่งนู้นก่อน แล้วฝั่งผมค่อยทำสุดท้าย เดี๋ยวมันบังหน้าจอผม ผมขอผมขอทำฝั่งนู้นก่อน แล้วฝั่งผมค่อยทำฝั่งสุดท้าย แบบเริ่มเริ่มตั้งแต่ผมเวลาขึ้นชั้นใหม่อะเริ่มตั้งแต่อีกฝั่งตรงข้ามเหมือนอะไรฝั่งนี้
เห็นผมไหมพี่เจมส์เห็นผมไหมพี่
พี่เห็นชื่อเองแล้วพี่เห็นชื่อเองแล้ว เอ้ยเองนี่ทำบ้านเก่งว่ะ
เก่งเนี่ยพี่
โอ้โหโคตรสุดอะ
พี่
เมื่อกี้มันมืดต้องรีมูฟและอัดใหม่ เอ้าเร็วทุกคน รีมูฟ จะได้อัดใหม่ไงจะลอย
ขอขอขอชื่อคนที่พิมพ์หน่อยพี่
<laughs> เดี๋ยวเองจะไปกดสแปมให้ใช่ไหมน้อง
<laughs> ผมจะไปกดไลค์ให้อะพี่
<laughs> มองไม่เห็นเลยวันน้อง
ขึ้นบ้านภายในครึ่งชั่วโมงครับพี่ต้น
อืม
<laughs> ปกติทำสองสามชั่วโมง
ถ้าทำคนเดียวก็คือห้าชั่วโมงอะ
แต่ดีนะวันนี้มีจ่าลอยด้วย
นี่มีผมก็เร็วไปชั่วโมงนึงแล้วพี่
สบาย
เฮ้ยจะลอยแล้วก่อไวกว่าวะ
เฮ้ย เราไม่สุดป่ะพี่ เฮ้ยพี่
เอาชิบหายแล้ว
มีช่างก่อแล้วก็ช่างฉาบ ทีมงานคุณรูป เฮ้ คุณภาพ ขอบคุณอีกห้าสิบดาวครับผม โอ้คุณพิพัฒน์ขอบคุณห้าสิบดาวแรกของข้าพเจ้าจากคุณพิพัฒน์สวัสดีนะครับ เขาเขาสายกดดาวเดี๋ยวนี้เขาเป็นสายกดดาวห้าสิบดาวแล้วแต่กดเรื่อยๆเนี่ย ผมจะเอาคลิปนี้เป็นกอเป็นคลิปเร็วแล้วทุกคนจะเห็นแบบบานไวๆเลยฮะ ทุกคนดูดิ มันใช้เหล็กเยอะมากเลยนะ หลังนึงนี่ใช้เหล็กกันเป็นแสนเลยนะครับ แบบ ของของใช้มันเยอะมาก ฉะนั้นเวลามีคนมาปล้นเนี่ย บ้านมันจะหนามาก เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชั้นเนี่ย ชั้นหนึ่งมันทำเยอะ ชั้นหนึ่งทำเยอะ แล้วต่อทุกๆชั้นนะ ให้มันเป็นชั้นสูงๆฉะนั้นมันจะแบบ มันจะอึดมากอ่ะ มันรับ damage ได้นานเลยแหละ สู้กันถ้า raid ออนไลน์ raid ก็ โอ้โห สองสามชั่วโมงเลยยังไม่แตกกันเลย สวัสดีครับพี่ตั้มวราพงศ์พิทวัชชัยครับผม ถ้าพี่จะบิน
จะร้อยมาตรงนี้
ถ้าพี่จะบินดูรอบบ้านจะใช้คำสั่งอะไรวะน้อง
คำสั่งเนี่ยพี่
God Mode เนี่ยพี่
อุ้ย
อ๋อได้
ยังแล้ว
แอดมิน God Mode อะพี่
แล้วมันก็บินดูรอบบ้านได้เลย
ได้เลยพี่ พี่พี่ลองพิมพ์ เอฟ หนึ่ง อะพี่พิมพ์แล้วก็พี่ก็กระโดดเลยพี่เดี๋ยวมันก็บินได้
เอฟ หนึ่ง คิว ยู ไอ ที พี่บินได้
คิว ยู ไอ ที ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นคำสั่งกินอาหารทางลัดหรือเปล่าใครหิวกินได้นะ
น่าจะใช่พี่
พี่ลองพิมพ์ว่า bird อะพี่แล้วพี่จะบินเหมือนนกเลย
ใช่เหรอวะนึกว่าจะได้ฟังเพลง
เบิร์ดธงชัยหรือเปล่าพี่
อืมเบิร์ดธงไตแม็กอินชัยหรือเปล่า
อ๋อนึกว่าเบิร์ดธงไตไม่มาลัย
เอ๊ะใครเขาทำอะไรข้างล่างคนนั้นคนนั้นแม็กมาหรือแม็กมาทำอะไรอ่ะเป็นรอบบ้านเหรอ
อุ้ยหมดแล้ว เด็กเบิร์ด
เหล็กหมดแบบพี่
นี่เราสต็อกเหล็กไว้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
มามามาไป
ว้ายใครไม่มีเหล็กไปเอาที่ ซี พี ยู ได้นะแล้วข้างบนจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วขึ้นมาขึ้นมาอีเนียไปเตะบอล
แม็กก่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมั้น่ะ
อันนี้ในชั้นบนสุดแล้วปะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชั้นยิงแล้ว
ผมอยากได้เพิ่มอีกสิบสองชั้นได้ไหมบิติ
ได้ครับ ถ้าคุณหาเหล็กมาให้ผม
ได้ ได้สิ
ว้ายถ้าคืนหาเหล็กมาให้ผมเดี๋ยวผมโทรผมรู้จักคนเนื้อฟาร์มเก่งมากเลยนะ
เนี่ย เนี่ยพี่พี่เอานี้ไปอะพี่พี่ได้เป็นร้อยร้อยชั้นเลยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยเอาไปเอา
ถ้า
<laughs>
ทำเองพี่
เนี่ยถ้าพี่อยากได้สองร้อยชั้นพี่พี่เอานี้ไปเพิ่ม
ผมรู้จัก <laughs> ใจถึงพวกเองก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
แม็กอันนี้การระ
สวัสดีครับครับเมื่อเช้ามาต่อซับด้วยขอบคุณมากครับรูปหล่อ
นับให้หน่อยดิพี่จะได้กระจาย
กี่ชั้นแล้วใช่ไหม
มินิสกิน่าจะมานะ
มาทำบ้านเหรอพี่
จะลอยบันไดพี่หมด
ถ้ามาปุ๊บนี่พี่วิ่งออกไปออกไปวิ่งฟาร์มเนี่ย
ว่าวิกี่เขาจะทำบ้านใช่ไหม
จูก
จะลอยต่อ
เราทำบ้านจนเซียนแล้ว
ต่อบันไดนะ
เนี่ยคนมาลีดนี่โรงไงนะทุกคนขนาดแปลนแรกที่เห็นนะว่าแข่งนะนี่
แต่พี่บิวพี่บิวเราต้องเอาขึ้นอีกครึ่งหนึ่งอะพี่
ทำเป็นสองให้ดูอีก
เจมส์มินิสกิเขาทำบ้านเก่งไง
ว่าไงพี่ เราเป็นยังไงพี่
พี่อะเป็นคนที่คิดเก่งแต่ไม่ทำ
เออเออ
เพราะฉะนั้น แล้วต้องเลยก็ต้องอยู่กับมินิสกิ
ใช่แล้วนั่นเป็นแปลนครึ่งเหรอน่ะข้างนอกล่ะทำไมถึงทำแปลนครึ่งล่ะ
ไม่พี่พี่มันพื้นมันไม่เท่ากันพี่
เอกก็เลยทำแปลนผิดว่างั้นเถอะ
ใช่พี่มันต้องทำตั้งแต่ตอนแรกไงแต่พวกผมลืม
อันไหนที่เป็นแปลนครึ่งพื้นไม่เท่ากันใช่ไหมอันไหนที่อยู่ต่ำสุดต้องตีเป็นแผ่นเต็มขึ้นมาก่อน
ใช่พี่แต่แต่แต่รอบเนี้ยน่าจะลืม
อันไหนที่
แล้วทีนี้แปลนบ้านจะมั่วเหมือนพี่ไก่เนี่ยทำไหมเนี่ย
ไม่มั่วไม่มั่วพี่
ไม่ไม่ไม่
ขึ้นขึ้นอีกชั้นมันก็เท่ากันละ
กองทัพมด เฮ้ยมีคนโบกหายไปหนึ่งอัตราวันนั้น
ใครวะพี่
ได
ได้ฮาร์ด
เฮ้ย
ฮาร์ดแมนป้าต่อยวะน้อง
แมน
หายเฉยวะสงสัยเข็ดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายืนดู
เมาส์พังปะเนี่ยพี่
ถ้ายืนดูดีๆแล้วโดนสไนยิงเรียบร้อยกันปักอะหายอะหัวผมก็หายแน่นอนอะ แต่เกาะนี้เป็นของเราแล้วถึงเราจะไม่ยึดเป็นบิวเราบิวเราแต่มันเป็นของเราแล้วเกาะเนี้ย ก็เหมือนหัวใจคุณเลยที่มันเป็นของผมคนเดียว ว้าย
เย้
เจ้าชูพูด ทั่วข้างล่างเตะออกแคนไม่ได้สักคนเออเอาออกแคนไม่ได้นะบ้านมีแต่แปลนเขาเฮ้ยแต่พื้นพี่ต้นเป็นคนทำปะ พี่ต้นเป็นคนวางพื้น ผนังบ้านอ่ะไม่เป็นไร
แค่พื้นเซตโฮมอะพี่
ผนังบ้านไม่เป็นไรพี่แต่แต่แต่พื้นน่ะสำคัญ
แค่พื้น set home ไม่เจมพื้นอื่นไม่เป็นไรพี่
ป้อมแล้วก็ป้อมปืนเป็นสิ่งที่สำคัญมากคนที่ติดป้อมคนที่วางป้อมอ่ะ คนที่วางป้อมอ่ะจะต้องเป็นคนที่อยู่ตลอดครับ
เกินเกิน
แต่คนที่ใส่ปืนน่ะไม่เป็นไรแต่คนที่วางป้อมจะต้องอยู่ตลอดฉะนั้นมันต้องเลือกคนวางป้อมดีๆคนที่อยู่ทุกวันและออนทุกวันอย่างเช่นผมอย่างเงี้ย
นี่
ยี
เดี๋ยวก็มาวันแรกกับวันสุดท้ายอีก
เดี๋ยวได้เลยพี่
ลูกบ้องห้าหกลูกก็ได้แล้วมั้ง
คุณแหนไปไหนแหนไปแต่บอกตอนนี้มันอยู่บ้านแล้วครับมันยังไม่มาเฉย บ้านติดแล้วพรุ่งนี้เจอกันทุกคนใช่ว่าแต่เจ๊นี่หายไปเลยใช่เจ๊ไม่ยอมมาเล่นอ่ะเจ๊ไม่ได้ จี ที เอ เจ๊ฟูจิอ่ะมีใครรู้จักเจ๊ฟูจิไหม
นี่มีแต่แคปอะ
เดี๋ยวมา
ทำโต๊ะ
เดี๋ยวไปเอาแจ็ควัยรุ่นแทง วัยรุ่นปวก
สูงก็สูงมากนะจริงๆบ้านนี้โคตรสูงเลยอ่ะขนาดผมต่อแปลนขึ้นมาเมื่อกี้แปลนคู่ผมอ่ะยังเหนื่อยนะ
แล้วพี่คิดดู
เออ
แม็กเอาระเบิดระเบิดทิ้งเลย
แล้วอย่างนี้ ถ้าพี่ต่อขึ้นสูงอีกก็เหนื่อยอีกเดี๋ยวจะลอยเนาะ
ใช่พี่
แจ็คที่มารถอยู่พี่
ดีที่พี่ต่อแค่นั้นนะ
อืม เดี๋ยวผมกำลังตามผม
แจ็คแจ็คแจ็ครถเยอะอยู่พี่
ผมกำลังตามไอ้เนี่ยมารีมูฟว่าอยู่อีกเวนเนี่ยอ่ะ ผมทักไปบอกไปแล้วผมก็ถ่ายรูปไอ้บ้านฟันเหียนไปเนี่ยมันตอบมาว่าโคตรเท่อะครับพี่อ้าวมึงยังไม่รู้สึกรู้สาอีกเลวมากไอ้ดอกทองนี่
โอ้โห ไม่เดือดร้อนหาเหวอะไรเลย
พี่เดี๋ยวพี่ให้เองทักไปด่ามันเลยวะ
โทรไปด่าเลยไหมพี่
พี่รู้จักเพลงแหนมยืนหนาวหรือเปล่า ผมก็เห็นระเบิดบ้านอะแล้วเห็นตู้สวาปอะมันมีตู้สวาปแล้วก็มี เอ็ม สอง ในกล่องไอแหนมอยากได้ เอ็ม สอง แรงกดสวาปของฟึบแล้วแล้วของในตัวตัวเองเข้าไปในตู้หมดเลยฟึบแล้วตัวเองก็ยืนตัวเปล่าอยู่
<laughs>
<laughs> กับบทเพลงแหนมยืนหนาวอยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรฮาเลยแหละ
ทิ้งไป
อันนี้เขากำลังต่อชั้นหลังคากระจายออกมานะว่าไงน้อง
พี่เจมส์ ผมเห็นพี่กินมะม่วงแล้วผมขอขับรถไปซื้อมะม่วงกินได้ปะ
ได้เนาะแต่ถ้าเองไปอีกรอบนึงเองน่าจะหายไปเลยแหละพี่ดูทรงแล้ว
ไม่หายพี่ไม่หาย
อืมเองเนี่ยหลังๆเอาอะไรไม่ค่อยร้านอะไร
ผมกลัวร้านมันปิดก่อน ร้านมะม่วงไง
เองดู stream พี่ตลอดเองไม่คอมเมนต์ใช่ไหมล่ะพี่รู้เองกลัวโดนด่าใช่ไหมล่ะน้อง
<laughs> ผมซุ้มดูอยู่ วันนี้วันอาทิตย์ไงผมก็เลย พาพวกสีภรรยาผมคนที่หกไปนั่งกินข้าวข้างนอกบ้านเลยก็เลยกลับช้า
และเองก็เลยพาเด็กๆไปเที่ยวโลตัสด้วยหรือเปล่าวะน้อง
ผมพาไอ้นิกไปเที่ยวบิ๊กซีมาด้วยอะครับพี่
ของจริงว่ะขึ้นไอ้ม้าโยกหยอดสิบบาทเอาแอดแอดแอดห้ามหยอดตังค์นะชอบนั่งอย่างเดียว
ใช่ มันขึ้นอย่างเดียวนะ ขึ้นอย่างมัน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 ชอบขึ้นอย่างเดียวไม่ชอบหยอด <chuckles> ห้ามหยอด ป๊าป๊าอย่าหยอดตังค์นะ นี่หาของฟรีอีกแล้ว
เจมเห็นอะไรแวบๆไปเมื่อกี้
พี่ไม่เห็นเนาะพี่กำลังยืนนี่อยู่อัดคลิปบ้านอยู่จะเอาไปกอเป็นคลิปเร็วให้ทุกคนดูภายใน
พี่ตีขอเหล็กด้วยดิ
เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูบ้านนี้ภายในหนึ่งนาทีอ่ะทุกคนนะดีปะ เนี่ยผม stream มาใช่ชั่วโมงกว่าใช่ไหม ทำบ้านนี้ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปกอเหลือหนึ่งนาทีอ่ะ
เฮ้ย
แหนมแหนมว่าดีป่ะน้องแบบ
สงสารคนทำอะ
ผมว่าดี
แบบมาถึงก็ จบเสร็จเลยอ่ะเออ
แล้วก็บอกว่าบ้านนี้มันง่ายมากครับ
โอ้ง่ายเป็นมันง่ายนะเดี๋ยวกอเหลือหนึ่งนาทีพอ
แปด แปด ซกเล็กลูกผมอยากได้รถแห่
วายซ้อมกระเด้าพื้นหรือยัง
สาวหน้าห้างเว้ย
<laughs>
ทำวงรถแห่ให้หน่อย
เดี๋ยวผมเป็นนักร้องนำ
พี่ได้วะ
ใครอีกเยอะใครหาของมาเล่นอีกแล้วโอ้ยคุณไปหามาจากไหนอีก มีวันสองเลยเนี่ย มีวันโดนลุมยิงในในทีมพวกเหี้ยเป่าแป๊ดแป๊ดนี่แหละแล้วก็มีกองเลยตะลึงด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 ึงนั่งตีกองอยู่ปึ๊บปึ๊บปักอยู่ แล้วจะมีไอ้นี่อะไรอีกวะมันจะมีอะไรอีกวะ
แล้วผมหา
เปียโน เปียโนนี่มันเล่นเล่นเป็นเพลงได้เลยนะเปียโนอ่ะมันเล่นแบบเป็นเพลงจริงๆได้เลยอ่ะมันจะมีคีย์ให้
ทุกทุกอย่างพี่เจมส์อันอันอื่นก็มีคีย์ให้เหมือนกันพี่
ใช่แล้วเราเอาคีย์มาใส่ยังไงพี่ไม่เข้าใจ
หนึ่งมันเป็นโดว่ะโดเรมีฟา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพี่
เพราะพี่นนท์น่ะแกเล่นเป็นเพลงได้อ่ะ
อืม
บ้านเราก็จะเสร็จแล้วอู้สุดยอดเลยสวยมาก ต่อได้กี่ชั้นครับเกมนี้ต่อได้สูงสุดเท่าที่ผมยืนเนี่ยพี่
สิบเก้ายี่สิบชั้นประมาณ
สิบสิบเก้าชั้นพี่เฮ้ยสิบเก้ายี่สิบอีกนับใหม่ดิไดแมน
ไม่เอาพี่
เองเนี่ยมันไม่ขยันนับเลยวะ
ผมนับได้สิบแปดเองนะพี่พี่ลองนับใหม่สิ
เออพี่นับได้สิบเจ็ดอะ
ไหนพี่ไหน
เอ้ยผมว่าใครถูกกว่าพี่
อีไดฮัทแมนมันเน่มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
พี่นฮัทลองนับใหม่สิพี่
ไหนต้องลองเอาออกแล้ววางใหม่พี่ถึงจะรู้
เองเองนี่วิธีนับง่ายๆเองโบกชั้นหนึ่งเป็นเหล็กชั้นหนึ่งเป็นไม้ที่เป็นหินให้มันลายๆอ่ะจะรับง่าย
ใช่ไหนจารอยทำให้ดูหน่อย
เคยหัวเราะ
ผมอยู่บนบ้านนะพี่
พี่เคยหัวเราะจนขำไหมเคยครับหัวเราะจนขำขำมา
ขออีกสองนัดได้ไหมอะขออีกนัดได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมแตก ยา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 
แม็ก ยืมบ้องเลยดิ
อ้าวไอเราก็ยืนดูก็ทำบ้านเนี่ยไม่เลยไม่เห็นทำต่อเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอ้ยทุกคนบ้านเราเสร็จแล้วปรบมือ
เสร็จแล้วเหรอ เย้เสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้ว
เอ้
สักพักไฟแห้ง
รอมานาน
บ้านเราเสร็จแล้ว ไปได้เวลาไปเรียนบ้าน เราพร้อมแล้ว
ประตูไม่ใส่เลย
ไอ้ตรงหน้าต่างนี้เอาอะไรใส่